หน่อยครับไอ หนูเป็น FC พ่อดลใช่ไหมลูก ครับ เห็นมาหากับพี่แนนเนี่ยพี่แนนยอดวิวก็ปังอยู่ จะเรียนไปแล้วก็จะมาขับเป็นคนขับโชเฟอร์นะครับพี่น้อง
ใช่ จะไปขับองุ่นลิศเดี๋ยวไปขับองุ่นลิศถ้าเขาให้ขับ
คนขับรถก็เงินเดือนดีนะ
ใช่ใช่ ไปได้เที่ยวหนึ่งเท่าไหร่50%ของค่าเที่ยว
ปาด มีที่ดีๆก็
เท่าดีๆแล้วก็ค่าเงินเดือนก็ประมาณ4-5 พัน
โอ้
บวกค่าเที่ยวอีก10%
อย่าลืมพี่โจด้วยนะครับเนี่ย
ไม่ลืมไปเดินแม็กต่อเปล่าพี่
<laughs> แน่น เอาไปเดินสักหน่อยก็ได้ไปให้มันจบคลิปก่อน ไม่ต้องเลี้ยงพี่สองคนก็ได้นะ
โอ้ยหนูเหลือแค่40เอง
<laughs>
ไม่ได้เหลือเยอะ
ไปเดินทางไหนแม็กใช่ไหม
แม็ก
เดินไปทางนี้เหรอ
ใช่ตลาด
ไป เราจะไปเดินตลาด พอดนฝากเบิ้งลูกเบิ้งหลานหน่อยเด้อนี่ FC ของแท้เดินยางมาทักข้างหลังนี่ เขาติดตามพ่อดลนะครับ นี่ครับ พลังยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ว่าเราอยู่ช่องไหนเราก็เป็น เพื่อนร่วมช่องกันได้
เดี๋ยว
ไปลูกไปพาไปไหน
เดี๋ยวเจอให้ด้วย
มานี่มาเนี่ย ฮะ ฮะ อ๋อไปตลาดนั้นดีกว่าไหม ไปตลาดนั้นแป๊บนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โอ้ตลาดนู้นน้องจะไปตลาดนู้น เดี๋ยวเราไปตลาดนี้ไปตัวเล็กไปตลาดนี้ปะ เนี่ยพี่น้อง FC ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องด้วยครับน้องมีความฝันว่าอยากเป็นคนขับรถได้ครับ ไอ้ที่เรียนมานี่ว่าได้อยากอย่างนี้เขามีความฝันที่อยากขับรถป๊าดนี่เบิ้งพี่น้อง ไหนไหนโชว์ดิป๊าดแจกสติ๊กเกอร์
ครับ
แจกให้พี่โจด้วยนะ
ไปติดท้ายรถเฮาบ่ดิ
ใช่
ของแท้เลย เจอทักนะครับ Facebook รักบรรทุกโอ้พี่น้อง
แต่พี่เป็น FC น้องเนาะ
อย่าลืมนะคลิปนี้ก็กดแชร์ด้วยนะช่อง YouTube พี่โจกับพี่แนนนี่นะครับ งานเข้าครับพอดลคนขับรถลำเพลิน Official นะครับขอบคุณช่องท่านดลลำเพลิน Official นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนขับรถนะครับ มันต้องมีคนเราชีวิตคนเรามันต้องมีแบบคอนเทนต์ของตัวเองเนาะ
ใช่
คือเราชอบอะไรเราอยากทำสิ่งไหน ให้คนรู้จักให้มันเป็นสไตล์ของตัวเอง มันก็เหมือน story ชีวิตของตัวเองนะครับมันเราไม่ได้ ไปแข่งใครแต่เราต้องการที่ทำอะไรที่ไม่เหมือนใครใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราวันนี้จะเดินตลาดก่อนสักหน่อยเนาะก่อนค่อยกลับเพราะว่าตอนเย็นก็มี
เพราะเนี่ยหนูก็กลับแล้ว
อ๋อตัวเล็กจะกลับแล้ว
ใช่
โอเคปาคลิปนี้ก็ขอบคุณมาก
แล้วพี่มีวิ่งคนงานไหมนี่
ฮะ
วิ่งคนงานไหมนี่
วิ่งรับรถวันที่1ของพี่โจรับรถวันที่1สายงานของเฮียต่อพี่ต่อนะครับ
อ๋อ
พี่ต่อพาพี่เข้ามา พี่ต่อกับพี่เอ็มนะครับเนี่ย อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ลาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อย ครับยิ้มยิ้มอย่าลงยิ้ม โอ้น่ารักเลยเนี่ย
เยอะแดนเซอร์เมื่อก่อน
ครับ